ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 407 ร่วมมือ สำหรับแผนการของฉูเทียนนั้นได้ผลอย่างคาดไม่ถึงเลยด้วยยันเวทอักขระดังกล่าวแล้วมันได้ขับไล่เหล่าอสูรให้หนีออกนอกพื้นที่ทำให้การล่าสัตว์ของคนในพื้นเมืองลดปริมาณลงเป็นอย่างมากทุกๆวันการล่าสัตว์นั้นแทบจะไม่เพียงพอเลยแม้แต่น้อยเทียบกับเมื่อก่อนแล้วมันลดลงมากกว่า1 ใน 5เลยด้วยซ้ำ หากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเขาจะต้องพบเจอกับความอดอยากเป็นแน่ เมื่ออาหารขาดแคลนหลายๆเผ่าก็เริ่มเป็นกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในเผ่าของตัวเอง หลายๆเผ่าเริ่มกลัวที่จะอดตายเป็นเหมือนกับมดที่กำลังวิ่งพล่านอยู่บนกระทะ แน่นอนว่าในป่าแห่งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเช่นกันอาจจะมีพลังงานผันผวนหรืออาจจะเป็นพลังจิตวิญญาณเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็มีหายนะอื่นๆเกิดขึ้นตลอดจนอาจจะเป็นฝีมือของใครสักคนก็เป็นได้การจะใช้ชีวิตในป่าแห่งความวุ่นวายที่ล้อมรอบไปด้วยสัตว์อสูรมากมายนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่หากมีน้อยจนเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีอะไรตอนนี้สภาวะที่เกิดขึ้นเช่นนี้นั้นไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นยาวนานเท่าไหร่อีกไม่ช้าหลายๆเผ่าก็จะเกิดแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่หรือ เฮ้ยอพยพงั้นหรือ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถจะตัดสินใจกันได้อย่างง่ายๆ ป่าแห่งความวุ่นวายกำลังเกิดความสับสนอลหม่านโดยเฉพาะในป่าลึกเช่นนี้อยู่ในรัศมีของสัตว์อสูรที่น่าเกรงขามและอีกอย่างยังมีอีกหลายเผ่าพันธุ์ที่อันตรายซ่อนตัวอยู่หรือแม้แต่โจรร้ายที่บ้าคลั่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องปกติการเกิดวิกฤตเช่นนี้ยากที่จะคาดการได้ ใครกันที่จะไม่คาดหวังที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกันล่ะแล้วใครจะรู้ด้วยล่ะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นมันจะมีความเสี่ยงและแย่เท่าใด ในเวลานี้ถึงแม้ว่าจะทำการอพยพไปก็ตามทีแต่ก็มีความจำเป็นต้องเตรียมการให้ละเอียดอย่างน้อยที่สุดก็ต้องใช้เวลานับ10 วันหรือครึ่งเดือนในการสำรวจสถานที่อาศัยใหม่ว่าสามารถที่จะอยู่รอดได้หรือไม่หากว่าอพยพโดยที่ไม่ได้เตรียมการอะไรเลยมันก็ไม่ต่างไปจากการหาความตายเท่านั้น ในเมื่อเรื่องดังกล่าวนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วคงจะทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือการแย่งชิงมาเท่านั้นในผืนป่าที่ขาดแคลนสำหรับกองกำลังที่แข็งแกร่งแล้วมักจะใช้กำลังเข้าแก้ปัญหาแย่งชิงอาหารของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแน่นอนว่าเผ่าใดที่มีอาหารกักเก็บเอาไว้นั้นแทบจะเป็นการเอามีดมาจ่อคอตัวเองเอาไว้กลายเป็นถังระเบิดที่พร้อมจะระเบิดทุกเมื่อสงครามก็พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้อย่างคาดไม่ถึง ณที่ห่างไกล เผ่าพยัคฆ์เป็นเผ่าขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเขตแดนทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองละวีตี มีประชากรทั้งหมดราวๆ 200,000 คน อาศัยมานานกว่า 43 ปีแล้ว นับว่าเป็นเผ่าพื้นเมืองที่ค่อนข้างเก่าแก่เลยทีเดียว นักรบเผ่าพยัคฆ์ได้ชูอาวุธขึ้นสูง และส่งเสียงคำรามดังลั่น พวกเขาในเวลานี้ได้เริ่มรวบรวมสร้างกองกำลังขึ้นมาแล้ว โดยหัวหน้าเผ่าพยัคฆ์ได้เตรียมนักรบในระดับสูงจำนวน 30,000 คน พร้อมที่จะเข้าโจมตีเผ่าจิ้งเหลนที่อยู่ไม่ไกลออกไป เผ่าจิ้งเหลนนั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่ชายเลน ทำให้เผ่าดังกล่าวนั้นมีการกักเก็บอาหารเป็นจำนวนมาก ตราบเท่าที่สามารถบุกทำลายเผ่าดังกล่าวได้แล้วก็ จะสามารถแก้ปัญหาขาดแคลนได้อย่างเร่งด่วนได้ ในขณะที่คนของเผ่าพยัคฆ์กำลังเตรียมจัดขบวนกองกำลังอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง เงาของคนที่แปลกประหลาดก็ได้ปรากฏขึ้นมาด้านหน้าของเผ่าพยัคฆ์นั่นก็คืออสูรวิญญาณเผ่าแพะ ใบหน้าที่ยาวจนน่าเกลียด ร่างกายของมันสวมชุดคลุมนักพรตที่ดูโอ่อ่า ทั้งข้อมือและคอของมันนั้นเต็มไปด้วยเครื่องประดับกระดูก มือข้างหนึ่งก็กุมไม้เท้ายาว มีท่าทางที่ดูแปลกประหลาด เจ้าเป็นใครกัน กล้ารุกล้ำเขตแดนเผ่าพยัคฆ์ได้ ยังไม่ทันที่จะกล่าวจบด้วยซ้ำ เพียงแค่การโบกไม้เท้าของคนเผ่าแพะ นักรบร่างกำยำของเผ่าพยัคฆ์ถึงกับล้มลงไปกองบนพื้นหลายคน ชายเผ่าแพะได้ย่างก้าวเข้ามาภายในเผ่าพยัคฆ์อย่างไม่เร่งรีบ แน่นอนว่ากลายเป็นจุดสนใจในทันที ทุกคนต่างก็เข้าล้อมกรอบเขาเอาไว้ หัวหน้าเผ่าพยัคฆ์ก็ยังคงยืนอยู่อย่างสุขุม และกล่าวออกไปอย่างใจเย็นว่า ซาแมนอูซืองั้นหรือ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ซาแมนอูซือก็เผยยิ้มออกมา ข้าเพียงแค่มาชี้ทางหัวหน้าก็เท่านั้น ชี้ทาง ชี้ทางอะไรกัน เผ่าพยัคฆ์ต้องการอาหาร กลับจะโจมตีเพื่อนบ้าน มันไม่ใช่แผนการที่ดีนัก นี่เจ้าต้องการจะพูดอะไรก็กล่าวออกมาให้ชัดเจนเลยดีกว่า ซาแมนอูซือก็ดูไม่สนใจอะไรนัก แต่ก็กล่าวออกมาว่า เมืองละวีตีนั้นได้สะสมอาหารเอาไว้มากมายมาหลายสิบปี ทำไมเจ้าไม่เข้าไปโจมตีเมืองละวีตีล่ะ ยึดเมืองละวีตีมา ปกครองเมืองละวีตี เพราะสิ่งที่เจ้ากำลังจะทำอยู่นี้นั้น มันเป็นเพียงแค่การสร้างปัญหาชั่วคราว หากว่าเจ้ายึดเมืองได้แล้วแล้วก็ 3-5 ปีก็ไม่จำเป็นต้องอดอยากแล้ว ใบหน้าของเผ่าพยัคฆ์ถึงกับเปลี่ยนเป็นขาวซีด ที่เจ้ากล่าวออกมามันหมายความว่ายังไง ซาแมนอูซือก็รีบกล่าวออกมาว่า เผ่าซีเหรินโม่ เผ่าจิ้งเหลน และเผ่าอสรพิษ ตลอดจนอีกหลายเผ่าในดินแดนทิศใต้ ได้ตกลงร่วมมือกันแล้วในตอนนี้ พวกเราเตรียมเข้าโจมตีเมืองละวีตีเพื่อปล้นอาหารมาจะดีกว่า ซาแมนอูซือได้โอกาสก็กลับหลังเตรียมจะจากไป ก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า จะร่วมมือหรือไม่นั้น ขอให้เจ้าที่เป็นหัวหน้าตัดสินใจมา ภายในเมืองละวีตีนั้น เจ้าเมืองที่รักษาการอยู่ก็คือ เผ่าโนม เคอล่าเคอ ตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความกังวลใจเป็นอย่างมาก เผ่าโนมนั้นอยู่ในวงวานของเผ่าเอลฟ์ แต่ทว่าพวกเขาไม่ใช่เผ่าเอลฟ์นะสิ แต่เป็นเพียงแค่เผ่าผสม จนเรียกได้ว่าในตอนนี้ พวกเขาเป็นเผ่าที่แยกออกมาอย่างเด็ดขาดแล้ว พวกเขาเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่แยกออกมาจากเผ่าเอลฟ์ตั้งแต่ยุคโบราณกาล เป็นเหมือนกับญาติห่างๆของเผ่าเอลฟ์ เป็นเหมือนกับความสัมพันธ์ของเผ่าฮอบบิทและเผ่ามนุษย์ที่มีสายโลหิตใกล้เคียงกันมาก ซึ่งเผ่าพันธุ์ทั้งสองต่างก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการแยกกันออกมา ฮอบบิทเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีขนาดย่อมกว่า แต่ก็ไม่ล่ำบึกเหมือนอย่างคนแคระ เนื่องจากฮอบบิทมีขนาดตัวราวๆครึ่งหนึ่งของมนุษย์ จึงมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าฮาฟลิง พวกเอลฟ์เรียกมันว่าเพเรียนนัทแต่พวกฮอบบิทเรียกตัวเองว่าคูดุก ส่วนคำว่าฮอบบิทมีที่มาจากคำในภาษาโรเฮียริกว่า Hobbit Land ซึ่งหมายถึงผู้อยู่ในโพรง ส่วนโนมนั้นมีความสูงเท่ากับเผ่าคนแคระแต่มีลักษณะนิสัยของเผ่าเอลฟ์ โนมเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังเป็นเผ่าที่รู้จักเรียนรู้ภูมิปัญญาที่ยอดเยี่ยม พวกเขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวงเวทอักขระอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าพวกเขาจะชื่นชมความงามและธรรมชาติเหมือนกับเผ่าเอลฟ์ ซึ่งก็ไม่ชื่นชอบในการต่อสู้ด้วย แต่ทว่ากลับเป็นเผ่าที่ยืดหยุ่น ไม่ดื้อรั้นเหมือนกับเผ่าเอลฟ์ โนมที่ครั้งนี้มีความแข็งแกร่งที่สุดในป่าแห่งนี้ ในยุคที่พวกเขารุ่งเรืองนั้น มีประชากรรวมกันนับล้านคน และยังแยกออกเป็น10กว่าเผ่าด้วยซ้ำ แม้ว่าจะแยกกันไม่ขึ้นต่อใคร แต่ทว่าพวกเขาก็นับถือสิ่งเดียวกัน ทุกเผ่าต่างก็อยู่ในลัทธิละวีตี หลังจากโนมยุคแรกได้ประสบความสำเร็จ พวกเขาก็ใช้เวลาถึง500ปีในการสร้างเมืองละวีตีขึ้นมา โนมนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่แท้จริงในป่าแห่งนี้ พวกเขามีพลังไม่ได้ด้อยไปกว่ากลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่อื่นๆเลย ดังนั้นการที่จะจัดการพวกเขาและยึดเมืองละวีตีจำเป็นที่จะต้องทำการลอบโจมตีทีละนิดทีละน้อย ย้อนกลับไปในอดีต อู่เหยาที่มาจากหุบเขามังกร ได้มีการนำลัทธิซือหลิงเข้ามา ส่วนอสูรวิญญาณเองก็เดินทางมาจากที่ราบสูงอสูรที่นำลัทธิซาแมนเข้ามาด้วย แน่นอนว่าพวกเขาได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงลัทธิเตอรูอีให้กลายเป็นลัทธิที่ชื่นชอบการต่อสู้ไปด้วย หลากหลายปีที่ผ่านมา วิหารละวีตีที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนนี้ได้ดูย่ำแย่ไปแล้ว เผ่าโนมก็เริ่มไม่สามารถที่จะควบคุมเมืองแห่งนี้ได้เหมือนเมื่อก่อน ป่านิรันดรจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วย เพื่อจะทำให้สถานที่แห่งนี้ต้องกลายเป็นหนึ่งในอาณัติของพวกเขา และยินดีที่จะยอมรับพวกเขาเข้ามา ซึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าที่เป็นเหมือนญาติกัน ในเวลานี้ เคอล่าเคอและอาวุโสโนมคนอื่นๆจำต้องพิจารณาข้อเสนอดังกล่าว เผ่าโนมนั้นไม่ต้องการที่จะแสวงหาสงครามเพื่อผลกำไร เผ่าโนมที่ได้สร้างเมืองขึ้นมานั้นก็เพื่อศึกษาหาความรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆในบ้านเกิดของพวกเขาก็เท่านั้นแต่ใครจะรู้หรอว่ามันจะทำให้เมืองของพวกเขาร่ำรวยขึ้นมาและมีประชากรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆด้วยจนนำพาเหล่าคนโลภโมโทสันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหุบเขามังกรที่ราบสูงอสูรต่างก็ปรารถนาดินแดนของพวกเขาและผลสุดท้ายนั้นเผ่าโนมก็ได้เรียกป่านิรันดร์มาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขา เอลฟ์จากป่านิรันดร์กับโนมนั้นเป็นเหมือนกับญาติกันนอกจากนี้แล้วนิสัยของเผ่าเอลฟ์ก็อ่อนโยนเป็นอย่างมากซึ่งไม่ได้ทำให้เผ่าโนมรู้สึกไม่ดีราชาเอลฟ์ก็ได้ทำข้อตกลงให้เผ่าโนมสามารถทำการศึกษาหาความรู้ของเมืองละวีตีต่อไปได้ซึ่งมันจะไม่แตกต่างจากที่พวกเขาเคยเป็น เรื่องดังกล่าวนี้ทำให้เคอล่าเคอมีความสุขเป็นอย่างมากเพราะโนมนั้นไม่ได้ปรารถนาในความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วไม่ว่าใครจะเป็นคนครอบครองเมืองก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญขอเพียงแค่ไม่ขับไล่เผ่าโนมออกไปก็พอ เคอล่าเคอได้ยอมรับข้อตกลงของราชาเอลฟ์อย่างรวดเร็วส่วนป่านิรันดรก็ได้ประกาศว่าเมืองละวีตีนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขานับจากนี้ไปเมืองละวีตีจะอยู่ในอาณาเขตปกครองของป่านิรันดร์เรื่องนี้จึงทำให้เผ่าโนมนั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังเมื่อป่านิรันดร์ได้กลายเป็นเกราะป้องกันให้กับเมืองละวีตีโดยมีกองกำลังเอลฟ์ที่แข็งแกร่งเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาส่งเจ้าเมืองมาปกครองเมืองละวีตีแล้วไม่ว่าจะเป็นวิหารซาแมนหรือวิหารซือหลิงพวกเขาจะยังอหังการได้อยู่อีกหรือ แม้ว่าเบื้องหลังของพวกเขาจะเป็นหุบเขามังกรและก็ที่ราบสูงอสูรก็ตามทีแต่ทว่าพวกเรามีป่านิรันดร์คอยสนับสนุนนั่นเอง แต่ผ่านมาหลายวันแล้วก็ยังไม่ได้รับข่าวคราวอะไรเลยทางป่านิรันดร์ไม่ได้ส่งข่าวคราวอะไรมาบ้างเลยหรอเนี่ย แต่ทันใดนั้นเองไม่นานนักพวกเขาก็ได้รับสารลับส่งมาหาเคอล่าเคอ ในขณะที่พวกเขาเปิดสารลับของราชาเอลฟ์ออกอ่านถึงกับทำให้พวกเขาตกใจแทบจะกระโดดเอาตัวกระแทกเพดานเลยทีเดียว เพราะกองทัพเอลฟ์ที่พวกเขาหวังเอาไว้นั้นไม่ได้ถูกส่งมาราชาเอลฟ์ได้ส่งเพียงเจ้าเมืองมายังเมืองละวีตีเท่านั้นหากว่าส่งสุดยอดผู้เชี่ยวชาญเผ่าเอลฟ์มาถึงแม้ว่าจะไม่มีกองกำลังเผ่าเอลฟ์ก็ยังจะสามารถยับยั้งเหล่าโจรร้ายได้แต่ใครจะรู้ล่ะว่าราชาเอลฟ์กลับส่งมนุษย์มาเป็นเจ้าเมืองอย่างคาดไม่ถึงจากที่ฟังดูแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของมนุษย์ผู้นี้มาก่อนเลยเอ้ยไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งที่อ่อนด้อยไร้ซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงซ้ำยังเป็นมนุษย์อีก เฮ้ยเคอล่าเคอถึงกับต้องแอบสะอื้นอยู่ในใจด้วยความเศร้า ในป่าแห่งความวุ่นวายนี้ไม่ได้มีกลุ่มอิทธิพลของมนุษย์เลยแล้วการให้มนุษย์เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ที่ไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์พื้นเมืองไม่ได้มีรากฐานอะไรเลยในดินแดนแถบนี้ การที่จะให้มนุษย์ที่ไม่มีรากฐานอะไรเลยมาเป็นเจ้าเมืองละวีตีนั้นไม่ใช่ว่ากำลังเล่นตลกอยู่หรอกหรือถึงแม้ว่าเผ่านมจะยอมเชื่อฟังชายผู้นั้นและเผ่าอื่นๆล่ะจะยอมรับเขาอย่างนั้นหรือ ในขณะที่เคอล่าเคอกำลังใคร่ครวญเรื่องที่ย่ำแย่และหาทางแก้ปัญหาอยู่นั้นโนมตนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาหาอย่างเร่งรีบ รักษาการเจ้าเมือง ในป่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว อะไรกัน เมื่อเร็วๆนี้ ภายในป่านั้นมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความอดอยาก และก็ภัยพิบัติอีกหลายอย่าง แม้ว่าเคอล่าเคอจะไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่ทว่าเคอล่าเคอก็เชื่ออยู่ว่าจะต้องมีใครสักคนอยู่เบื้องหลังเป็นแน่ พวกกลุ่มเหล่านั้นจะต้องจงใจสร้างความสับสนขึ้น ก่อนที่อิทธิพลของป่านิรันดร์จะก้าวเข้ามาจนพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ นายทหารโนมถึงกับปาดเหงื่อและกล่าวออกมาว่า หลากหลายเผ่าที่กำลังขาดแคลนอาหาร พวกเขาได้จับมือกันในตอนนี้แล้ว บางทีคงจะเตรียมตัวเข้ามาโจมตีเมืองละวีตีเป็นแน่ หา อะไรนะ เคอล่าเคอก็คิดได้ว่า เรื่องดังกล่าวนี้กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ซะแล้วสิ คาดไม่ถึงเลยว่า เผ่าด้านนอกจะร่วมมือกันมาโจมตีเมืองละวีตี ในเมืองละวีตีนั้นมีบ้านเรือนของประชากรอยู่ 1.5 ล้านคน ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นประชากรของเผ่าโนมด้วย โนมนั้นมีความสามารถในการจัดการกับอาหารและตุนเสบียง ในเมืองละวีตีที่มีการเตรียมตัวมาหลายปีแล้ว แน่นอนว่าต้องมีการสะสมอาหารเอาไว้มากมาย มันก็เป็นเรื่องปกติที่เมื่อเผ่าพื้นเมืองพร้อมใจกันที่จะบุกเข้าโจมตีมาเพื่อแย่งชิง แต่ใครจะคิดว่าในเวลานี้พวกเขาจะร่วมมือกันเตรียมพร้อมเข้ามาโจมตีเมืองละวีตี เฮ้ย พวกเขาคงจะบ้ากันไปแล้ว หลากหลายเผ่าที่ร่วมมือกัน จะดีจะร้ายก็มีคนหลายล้านคน บางทีถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถยึดเมืองได้ แต่ก็ต้องทำให้เมืองละวีตีเสียหายอย่างหนักเป็นแน่ แต่เคอล่าเคอก็คิดอยู่ว่า เรื่องนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล หากเมืองละวีตีถูกทำลาย บางทีคงจะทำให้ป่านิรันดร์ไม่มีทางเข้ามาควบคุมเมืองแห่งนี้ ราวกับว่ามันเป็นความต้องการของใครสักคน มันเหมือนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ เป็นแผนการที่ได้วางไว้เพื่อสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นเป็นแน่